อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเราเลือกตัวได้เลยเหรอ คนนี้นี่ agility แต่ความถึกเท่ากับศูนย์ผมว่าผมล่วงบ่อยแน่เลยเล่นตัวเนี้ย
Story Expand
อุ้ยแต่ คนนี้นี่ damage นี่แบบ ตูมตามเลยนะ แต่เลือดอย่างน้อยเลย <laughs> เล่นคนนี้ดีกว่า เน้นสวยงามไม่เน้นใช้งาน กดเลย แน่ใจหรือว่าจะเอาเอมี่ ลองไปกดดูตรง Slayer อ่ะ มันมีให้เลือกปะลองเลือกไว้ก่อนก็ได้นะ อาจจะแบบว่า เอ๊ะแบบผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า
New Slayer
ตัวหลักมันต้องอะไรบ้างเปล่า มันบอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนตัวละคร กลาง story ได้นะ เออ เอ้ย โห ชีฟโอ้โห อ๋อโอ้ย ยังนั่งอยู่ได้ยังไงเนี่ย ต้องใช้แล้วล่ะ เลือดเยอะสัตว์ ขออนุญาตหยิบ คุณเกมจบละโมตายละ
โอ้โฮผมยังดู cutscene อยู่เลย
โอ้ย เมื่อกี้มีกระป๋องอะไรก็ไม่รู้เอามาสูดแล้วก็อยู่ๆก็มีแรงขึ้นมาเฉยเลย อุ้ยโห โคตรแข็งแรงอะคือแบบ ได้ medkit อันเดียวคือแบบตื่นเลยอะ ใน medkit มันมีอะไรวะเฟส โห
อะไรคือการที่มึงตื่นขึ้นมาแล้วมึง
ย่อ
ไปไหนวะนี่
เอ้ย เอ้ยผมเริ่มหลอนแล้วผมว่าแล้วว่าไอ med kit มันมีอะไรแน่นอน จะโดน jump scare แน่เลยเนี่ยดูทรงละ เอ้ยมันจะระเบิดนะเนี่ยต้องเดินไปเหรอหรืออะไรอะเดินไปนี่ระเบิดนะเนี่ย
jump scare ของจริงด้วย
เออเออเออ
อ๋อ
นั่นนี่
<sighs> I did not survive a plane crash to get killed now.
เกิด the plane
เออ ไม่ได้รอดตายจากเครื่องบินตกเพื่อมาตายตอนนี้นะ ก็เมื่อกี้ก็เห็นว่ามันจะระเบิดอยู่แล้ว จะให้เดินเข้ามาทำไมเล่า <laughs> จะเดินเข้าไปทำไมเล่าโถ
สปินได้ด้วย
เฮ้ยมีคนกรีดร้อง ต้องไปช่วย มาแล้ว superhero landing ขอความช่วยเหลือโอ๊ย มันยิง flare รัวๆเลย
They're still alive.
Stop firing those bloody flares!
ใช่ เลิกยิงได้ โอ๊ย
What was that?
There's something in the plane. Stay back.
เฮ้ย ทำไมเขาบอกว่า stay back อะปิดไฟฉายเลย
โอ้ย
อย่าทำผมนะ ผมมาดีก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม โอเค ผมเคาะประตูแล้วนะ อย่าทำผมนะ
Hey, I'm healing!
เอ้ย โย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  เป็นคนครับ
Anyone injured?
เป็นคน
Just a few bruises. I think we got lucky. I'm Michael.
Amy.
This is fucking tremendous. Okay, Michael, if you're sure. Here is my address in case you change your mind.
โอเค
Good luck.
I hope you get eaten.
I'll call the army. Send help.
หวังว่าจะโดนเด็ก
Go.
Yeah bro.
Hey, are you Emma Jaunt?
เราไม่ช่วยอ่ะ
Okay. Looks like I'm up.
เฮ้ย อะไรอ่ะ
Some backup.
<laughs> ใช่อ่ะ เขาจะมาช่วยอ่ะ ไอเด็กคนนี้เขาจะมาช่วยอ่ะ
Hey! Ugh, not another deaf dude.
เ
Back up, stink breath!
อาวุธมึงก็
ถีบอย่า
แล้วพวกมึงมาจากไหนกันวะ
อย่า
<laughs>
แล้วมึงไม่สอนกูดอทหน่อยเลย
I can kill them.
มีดอสด้วยเหรอ ผมถีบอย่างเดียวเลยอะ อย่า
I can take you and your friends.
โอ๊ยโอ๊ยถีบ <laughs> ถีบ ถีบ
ไหนกันครับเนี่ย
ต่อย ถีบ <laughs> ถีบ รู้จักเปล่าบ้าน <laughs> ตัวปิว โอ้ย slow motion Press F เราสามารถกระทืบตัวที่มันล้มได้ แต่ว่ามันลุกขึ้นมาแล้วดิ มันเคยล้มมาก่อน ถีบดีกว่า <laughs> ถีบเนี่ยถีบล้มแล้ว อ้าว กด F แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย โอ๊ย อย่ากูไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่แล้วไหวปะเนี่ย
Ma'am, can you hear me? I got some water. You need to stay hydrated.
ทำไมภรรเมียเขาร้องแปลกๆอ่ะ
อ๋อมี
อย่า
นี่มันบอกเลยว่า in co-op ของมันจะแชร์กัน
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ้าวอ้าวโดนถีบโดนปะทะโอ๊ยแต่โอ้โห
แบบ แพ็ค เออ
เจ็บตาแทนโอ๊ย โอ้ยโดนกัด โอ้ยเดี๋ยวโดนกัดแล้วกลายร่างเลยเหรอทำไมเชื้อมันไวขนาดนั้นอ่ะ
In team
<sighs> Gotta get help. 66 Alpine Drive.
เฮ้ยภาพเบอร์
Ever onward regardless.
เฮ้ยเบอร์ว่ารักแถบ แต่เฮ้ย <laughs> ตกใจหมดเลยโอ้โหใกล้ไปใกล้ไป แต่มันก็ไม่ทำอะไรเราแล้วเนี่ยมันแบบว่าเราหน้าตาเหมือนเอาก็ทำนี่หว่า <laughs> แล้ววิ่ง
Waypoint Point
Dead Island 2 ที่ยังไม่ได้เล่นภาคแรก
อุ้ย
I could really use some teammates about now.
มันใช่ผมจอย เข้าไปปะ
เอามาดิ วิอ่างแช่อ่างเลย เปิดน้ำหน่อย โหลดผี
แหว
ใช้ไม่ได้ด้วย
อ๋อมันมีบางอันเป็น เรียกว่าอะไรอะ เป็นแบบ DLC
ของมันแชร์กันเหรอ
เข้า ของมันแยกกันของมัน
เฮ้ยอะไรอะแชมพูยี่ห้ออะไรเนี่ย อย่า ยี่ห้อคุ้นๆใช้แล้วผมเป็นรังแคแน่นอน
อุ้ยมัน จำไว้ด้วยว่ากูเคยเก็บตรงนี้แล้ว ก็ ต้องใช้อาวุธเซียนเลยหรือเปล่า
โดนแน่นอน เฮ้ยคุณมีคนกำลัง มีคนเขากำลัง cooking อยู่เลย
เฮ้ย โฮม
Follow the signs to the Halpern Hotel evac.
ทำไม คุย
โอ๊ย
เด็กจริง
โอ๊ยเฮ้ยนั่นถังนั่นถังเรียบร้อย เออ เรียบร้อยแตกหมด
ไม่เป็นไรเราผมมีถังน้ำ อืม
ใส่ skill
แล้วน้ำมึงพุ่งออกมาได้ยังไงอ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นถังน้ำ infinity อ่ะ มาดูดิน้ำมันทะลุออกมาเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยเยี่ยมไปเลย เอาไปด้วย
ได้หมดหมดได้แต่อันเดิม
ล็อก
I expected zombies to party crash.
โอ้โห
ตีแรงแต่ตีช้าเอามาเลย
เฮ้ยเอ้า
That you, kid? You find that girl?
She didn't make it.
เป็นปุ๋ยไปแล้วครับเด็กเป็นปุ๋ยไปแล้ว เอ้ยทำไมมันหันมาฝั่งนี้อ่ะ
After we're done with these punks.
ขออนุญาตเก็บคืนก่อน เฮ้ยอย่าตีผมติดไฟปะเนี่ย โอ้ยตบหัวกันเองเฉย โบ๊ะบ้าบิงแบงบัดบิงบัดบูม
กระโดด
เฮ้ย อย่าอยู่กับกุ้ง
โอ้ย โอ้แล้วผมตีให้ไม่ได้ด้วยนะ
ถีบสเต็ปถีบสเต็ปถีบ
Don't think I'm gluing that back together.
แล้วมึงแกล้งน้อง
โอ้ยช็อต no inventory full
บอกว่าต้องเคลียร์เราพีหมดนี่เลย
เฮ้ ย บงบงบงบังบิงบุงแบงแบกแบะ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 
กวาดลานกวาดลานบ้าน
กวาดมันบอกให้เคลียร์ hallway นี่ไงเคลียร์กวาดให้นะเฮ้ยเดี๋ยว
Well, well, well. If it isn't my
โอ้ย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 เจ็บ
snot-nosed spoiled threw my favorite maid to the zombies to save his own hide. Oh,
เออกดผิดจังหวะเลย
cowardly little shit
โอ้ย
beating he deserved.
หลังเข่า หลังเข่านี่หลังเข่า กูอยู่ไหนเนี่ย
Someone up there must really like me if they sent you to save me, huh?
ไม่น่าใช่นะ
Not, oh well. I'll make my way over there after I say my goodbyes to this place. Yeah, you did good today, kid. Thanks again.
I can chum you back to Emma's if you want. Mum would not be happy if I let you get munched.